อะมีเงินอะมีคําอะมีสังเตถืออยู่เฮาจัดปันเจ้าเก่าบ่ามีตั้งซื่อเสอพุทธเจ้าเฮาสั่งสอนไว้ลอกลายมหาลายย้อนว่าลอกลายหาลายในมันเฮ็ดให้จัดปนเาเฮามีตัือเสอเหมือนกันยอน,อนันแลขามาปืนพปันอ้อยกอเขา้าปปักเปิงให,งหม่นึงเฮักตเาเกามีความสนอนอันนึงว่านิ้วมือเฮา,าหานิ้วในออกมามือเวกันก็นกนอเป้งกันนิ้วคนเฮาขาเกิดมาในโลกเวกันก็เฮาขาเียมเหมือนกันกูลง ย่านนันหลองอันเฮาคาขึ้นมาเป็นคนผ่านในคนมีคนปีคือคนยามคนห่างที่ห่างซ้านในมันนำหลองย่าอันหลองอย่านองอานั้นเฮาคาหลูห่หมอยามฮับหลังเจ้าเก่าเป็นในฮับตู่เจ้าเก่าน้ำน้ำปักปมมมมเปิงม่าย2เฮาหมอเฮ็ดการดีพุทธสาวสั่ธธอสองสอนไว้ว่าตอนตัดที่เฮ็ดการให้น,นั่นมันง่ายแลตอนตัดที่เฮ็ดการดีน,นั่นมันยากย่ายนว่าไสคนเฮาในามันกุมหมกอยู่ในาการให้กวยเคยกล่าวสั่งว่าเจาเาา้เจาเก่าฮับตู่เจ้าเก่าติเตป่นในซิงเจ้าเก่าหลุไล ซอยแถมเปิ้ลซอยแถมตวงวงมันนํามีการอันไรอันเทไรเสาเก่าซชื่อเจริอันอั้นเฮาคาลายซอยแถมเปิ้ลปักเปิงลมา3าเฮิร์โมปล่อยว่างคว้างปั่นเปิ้ลจำหนังว่าเขาคาเป็นก้นผู้ทุศิลเยอยโยกเคยเลยมังปอเปิ้นกอดดิสังเฮ็ดพิดต่อเขาเขาคากอดดิสังเฮ็ดพิดต่อเปิ้ลลองตั้งพิดลองตั้งเจ็บเสือลองตั้งเจ็บแสบเื้อนั้นสังว่าเขาคาเอาลองปล่องเสาอสีป่อยว่างคว้างปั่นกันเพื่อนในซึ่งมันติมีลองลีลีเกิดขึ้นมาดังนั้นลองปล่อยว่างอันว่านั่นมันเหมือนกกนนนนนออ้จัััเ่ย สังว่าคนสองก้นนั่นเก่าสันมือเมื่อสั่งเก่าอยู่บนไหนึงมือขากอะีเซฟดังสองก้นก็การสั่งว่าก้นหนึ่งปล่อยเสือกนั่นเปียสึงเพอกอดเตียมเซฟปักเปิืองไม้สีอย่าปีให้ไทยเผอรและเซฟเนื้อเซฟตัวจำหนังนั่นซึ่งไอช้ำเรายามรัดไว้ว่าพวกป้นอําเกียกเกาอัาเกียกพวกเกาอําเกียกเปิือก่ออมเกียกย่นั้นมือเจ้าเก่าตีให้ไเปิ้ลเซฟเนื้อเซฟตัวนั่นเจ้าเก่าถาด้ตัวเจ้าเก่าขึ้นก่อนว่าพวกปนให้เก่าเซฟเนื้อเซฟตัวสองเกา ปักเปืองไม้ห้าเฮอมอฮันลีมันมีการอะไรอันแค่มหรือเสเหาค่ามอฮันลีนั่นเยวค่ะอามาาปานเาาีอยากีกินีให้ดันก็ยเฮมอันลองดีมันส10คัด10ต่อสูมันกว่ามีความสนอันนึงว่า Everything is not fine but there is something fine in it กูลองนั่นมันเตรียมลีเกยกะว่ามันมีลองลีๆนั่งหมาลอง ยาา่านวาเขาาคมิจัปันมนมเชื้อเสื้อปนในสจงเขาคาโดยไรโมหาหันลองลีลีเปิ้นแหล่ลองลีลีะะเข้าเขาจะเขายังสู้ปันเขอก็เขาก็มิสัปันลีลีขึ้นมาทางสีกษะจะเข้าอันแรงเมืองคามาสุขัส